สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมาดูชุด เป็นชุดในระดับสีทองนะครับ เป็นชุดของกัปตันโจรสลัดนั่นเอง โอ้ย อันนี้ก็คือ skin ของปืนใช่ไหม โอ้โห มาในรูปแบบคล้ายๆกับเรือนะครับ แล้วก็มี อาเคนนะ หรือว่าปลาหมึกยักษ์นั่นเองโอ้อย่างเท่ เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาดูชุดกันก่อนนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็มีทั้งแบบผู้หญิงและก็แบบผู้ชายนะครับ เป็นโจรสลัดที่แบบว่า หัวขาวนะ <laughs> ดูไปดูมาคล้ายๆกับแวมไพร์เลย แต่มาในรูปแบบของชุดโจรสลัดนะครับ น่าจะเป็น โจรสลัดที่อยู่ในเรือผีสิงนะ และนี่ครับท่าทางในการเปิดตัว ก็จะมาพร้อมกับเรือผีสิงแล้วก็ ถือคล้ายๆกับประกาศจับนะครับคุณผู้ชม นักล่าค่าหัวเหรอ และนี่ครับมือเขามีไฟแล้วอุ้ยหนวดปลาหมึก น้ำกระจายน้ำแตกเลยทีเดียวโอ้โห เอฟเฟกต์อลังการมาก และนี่ครับ มีแบบ emotion นะครับในการขี่หนวดปลาหมึกนะครับ ขี่มาแบบนี้แล้วก็เก๊กนะครับ <laughs> ทำไมต้องเก๊กด้วย นี่ครับ โอ้ ดูไม่เหมือนกัปตันโจรสลัดนะเหมือนแวมไพร์อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่หมวก นี่ครับ อาจจะมีแบบเอฟเฟกต์อะไรที่แบบเพิ่มเข้ามานะครับมีแสงสีเสียงอะไรอย่างนี้เพิ่มเข้ามานะ แต่อาจจะต้องเปิดหาหรือว่าอัปเกรดนะ และนี่ครับตัวผู้หญิงนะครับ คือหน้าตานี่คล้ายๆกันเลยนะ ต่างกันแค่ว่ามีหน้าอกแล้วก็ตัวเล็กลงนะครับคุณผู้ชม แต่ความสูงนี่เท่ากันเลย <laughs> โอ้ ชุดไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ นี่ครับพอใส่หมวกเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้ ดูเป็นโจรสลัดขึ้นมาเยอะเลยนะ นี่ครับ หมวกของเขา อันนี้ผู้หญิงใส่นะครับ หมวกก็จะเล็กลง ประมาณนี้ นี่ครับให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเอฟเฟกต์ของชุดในระดับสีทองตัวใหม่ล่าสุด ที่จะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้นะ และนี่มีการเรียกหนวดปลาหมึกนะครับมาโจมตีด้วยนะ ชึบชึบแล้วก็ ปาด โอ้และนี่ก็คือกระเป๋านะครับที่อยู่ใน วงล้อสุ่มของเขานั่นเองนะ เป็นกระเป๋าที่มีแบบหนวดปลาหมึกนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นหีบแล้วก็มีปลาหมึกซ่อนอยู่ข้างในนั่นเองนะ เลเวลที่1เป็นกล่องเล็กๆ โอ้กระเป๋าก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับคุณผู้ชม เหมือนจะมีออร่าเป็นควันๆนะที่กระเป๋าด้วยนะครับคุณผู้ชม เป็นไอน้ำนะครับ น่ากลัวมาก แล้วก็ skin ของระเบิดนะครับคุณผู้ชม เป็นลายไม้อ่ะ เป็นลายไม้นะครับ อันนี้ระเบิดขวดนะ <laughs> เดี๋ยว มีหนวดปลาหมึกโผล่ขึ้นมา โอ้โห แล้วก็สัตว์นะครับคุณผู้ชม เป็นปลากระเบนใช่ไหม นี่ครับ เป็นเครื่องร่อนนั่นเอง ลายปลากระเบน ที่หน้าตาน่ากลัว <laughs> หน้าตาเหมือนกำลังทำปากแบบ หัวอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ครับขี่ลงมาแบบนี้ เท่ไม่เบา ทำไมไม่ขี่เรือลงมาเนาะ <laughs> ผมว่าน่าจะขี่เรือลงมาเท่มากกว่าแล้วนี่ครับ skin ของปืนอัปเกรดนะครับ อุ้ย เป็นปืน ACE 32 นะครับ ลายแบบเป็นแบบเรือโจรสลัดปีศาจนะคุณผู้ชมดูดิ อันนี้คือแต่งเต็มใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มีแบบออร่าของไฟนะครับ มีปาก มี kill feed แล้วก็กล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของขวด <laughs> ที่มีเรืออยู่ข้างในนะครับคุณผู้ชม แบบนี้เลย มีเอฟเฟกต์ยิงโดนนะครับ เป็นน้ำกระจายนะ นี่ยิงโดนแล้วน้ำแตก โอ้ น่าจะเห็นได้ชัด แล้วก็ โอ้ เอฟเฟกต์เวลาถือนะครับ อุ้ย เวลาโชว์อาวุธเนี่ย ปืนเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ปืนแล้ว มันเป็นปีศาจเนี่ย <laughs> โอ้ น่ากลัว กำลังคลั่งเลย โอ้ แล้วนี่ครับ เอฟเฟกต์แบบเวลาโดนยิงตายนะครับ มีหนวดปลาหมึกนะครับ มาโจมตีเรือแล้วก็เอื้อกลายเป็นกล่อง โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมประมาณนี้ครับสำหรับ skin ในระดับสีทอง Pirate นั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ CrkzTV ด้วยนะครับ แล้วก็นะคลิปหน้าครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตของเกม PUBG MOBILE ในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบเวอร์ชัน 3.4 นะครับ บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมาก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ